ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nina CH ค่ะ 안녕하세요 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Back to school จัดกระเป๋าเตรียมเปิดเทอมนะคะ ก็คือโรงเรียนเราเนี่ยจะเปิดเทอมความจริงก็เปิดตั้งนานแล้วแหละเนาะ แต่ว่ามันแบบเรียนออนไลน์ไง ก็เขาประกาศมานะคะว่าจะเปิดหลังจากวันที่ 15 กันยายนไปนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเปิดก็จะมี Morning Routine ก่อนไปโรงเรียนตามมาอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> อ่ะนะคะ แล้วเรานะคะก็มีทั้งหมด2กระเป๋าก็คือเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าเล็กมาไว้สะพาย แล้วก็มีเป็นกระเป๋าอันใหญ่นะคะที่ หนักมากๆค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่กระเป๋าเล็กกันเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้นะมาห้อยไว้อ่ะก็ข้างในเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นพวกนี่นะคะ อันนี้ ก็คือ เป็นสมุดวัคซีนนะคะ ก็คือนี้พกไว้เนาะแต่ความจริงก็ไม่ต้องฉีดแล้วแต่พกไว้นะคะ เพราะว่ากลัวหาย แล้วก็มีอันนี้นะคะคือแนะนำมากๆนะคะ ก็คือเป็นสรุปคณิตศาสตร์ประถมนะคะ แต่ว่าเราจบมาแล้วเนาะก็เอาไปใช้นะคะ เพราะว่าคือมันดีนะคะ ทุกคนเนี่ย คือแบบว่าละเอียดแล้วก็แบบเข้าใจง่ายนะคะ แล้วลายข้างในก็คือแบบน่ารักมากๆ ก็คือเราซื้อไว้ก่อนที่จะสอบเข้าม.1 นั่นแหละเนาะ ตัวนี้ก็ผ่านมาแล้ว นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ ในยุคนี้นะคะ ก็ต้องมีเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ล้อเล่นนะคะ ทุกคนก็มีทั้งหมด50 ชิ้นนะคะก็คือใช้ได้ 50 วันนั่นแหละเนาะคือวันละ 1 ชิ้นก็ใช้ไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูตรงกระเป๋าช่องนี้กันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบช่องนี้นั่นแหละเนาะคือจะตรงนี้นะคะจะอัดแน่นไปด้วยของกระปุกกระปิกหลายสิบอย่างนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม คือมันเยอะมากนะคะ ก็มาอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นลิควิดแห้งค่ะนี่เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็มี กุเดธรรมะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ แต่ว่ามันจะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมทีหลังละกัน นี่ก็เอาไว้ฉีดนะคะฆ่าเชื้อเวลาไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะน่ารักมากนะคะเป็นกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ ก็คือเราได้มาจากโมชิโมชิอีกแล้วนะคะคือจะบอกว่าของส่วนใหญ่ได้มาจากโมชิโมชิเนาะ แล้วก็ข้างในนะคะก็จะเป็นบัตรประชาชนนะคะ ดูหน้าสิ <laughs> เออมาก แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็มีตังค์อยู่นะคะ100 บาท แล้วก็มี อันนี้นะคะเป็นกล่องแว่นตานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้สายตาสั้นนะทุกคนเป็นแว่นกรองแสงนะคะ นี่สีชมพู คือไม่ได้สายตาสั้น แต่ว่ามันคือแว่นกรองแสงเขาจะใส่ไปทำไมวะนั่นแหละนะใส่ไปคือพกไปนะคะ จะดูแบบตั้งใจเรียนนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่อย่างใดนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมา อันนี้นะคะก็จะเป็นลิปมันนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นลิปมันนะคะแบบนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นหูฟังนะคะ เป็นหูฟังบลูทูธ แบบนี้ นี่ แล้วก็มี นี่นะคะ นี่คือแบบน่ารักมากๆนะคะ ก็ได้มาจากโมชิโมชิอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น Post-it นะคะ นี่แบบนี้ น่ารักมากนี่เห็นไหมโมชินะคะก็จะเป็น ที่มัดผมนะคะ นี่เป็นแบบนี้ คือแบบน่ารักมากๆนะคะ ก็พกติดไว้อ๋อแล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น กระจกก็ได้มาจากโมชิโมชิอีกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหม ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าก็อาจจะอ่านออกว่าเป็นโมชิโมชินะคะ ก็ เปิดยากมาก นี่นะคะก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็จะมีเป็นหวีอยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่แบบก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ คือแบบน่ารักมากๆอะดูดีเห็นไหม ก็คือเราจะเอาไว้แบบว่าไว้แปะสมุดหรือว่าหนังสือนะคะ ก็คือเอาไว้นะคะเผื่อไว้แบบจดสรุปที่โรงเรียนหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ได้แปะลงไปเลยหมดไปแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าแรก จะบอกว่ามันแน่นมากอะดูดินี่หมดแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปที่กระเป๋าใหญ่กันเลยนะคะ ไปเลย แต่เรานะคะก็มาที่กระเป๋าใหญ่ใบนี้เลยดีกว่านะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นเครื่องคิดเลขนะคะ แต่ว่ามันไฟฟ้าช็อตนะคะ ก็คือกดไม่ได้แล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนอะกดได้นะคะ ตอนนี้มันพังไปแล้วนะคะแล้วนะคะก็จะมีเป็น กระติกน้ำนะคะชื่อกระติกเปล่าสีชมพูนะคะ ก็ที่เรากินไปแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนหิวน้ำ แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่หนังสือนะถ้าใส่หนังสือก็โอ้โหหลังหักพอดีและอย่างห้องเรียนนี่คืออยู่ชั้น 5ชั้น 5นั่นแหละ นี่นะคะก็จะเป็นสีชมพูเช่นกันนะคะ มา เราจะมาดูข้างในกระเป๋ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากไอ้ตรงอันใหญ่ก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาที่อันแรกกันเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษวาดรูปนะคะ คือแบบใหญ่มากดู ใหญ่กว่าหน้าอีกอะกระดาษรายงานนั่นเองค่ะ ก็เอาไว้แบบใช้เวลาที่ครูให้ทำแล้วก็แบบไว้สอบแบบเนี้ยอะไรแบบนี้เนาะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นแฟ้มนั่นเองค่ะนี่เนาะก็จะเป็นแฟ้มเป็นรูปกวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะได้มาจาก โมชิโมชิเหมือนเดิมนะคะคือของส่วนใหญ่จะได้มาจากโมชิโมชินะคะเพราะว่าของโมชิโมชิเนี่ยมันน่ารักนะคะโอ้เปิดไม่ได้ นี่นะคะข้างในนะคะก็จะเป็นพวกใบงานต่างๆนะคะเฮ้ยอันนี้ผิดด้านเปล่าวะเนี่ยนี่นะคะก็เป็นพวกใบงานต่างๆนะคะคือที่เรียนออนไลน์แบบเยอะมากๆแล้วก็ต่อมานะคะเราก็จะใส่พวกแบบหนังสืออะไรพวกนี้ไปนิดเล็กน้อยนะคะเราใส่ทั้งหมด3เล่มค่ะนี่นะคะก็จะแบบนี้ติง เรามาดูที่เล่มจิ๋วของเรานะคะ อันนี้นะคะเราก็ได้มาจากโมชิโมชิเหมือนกันนะคะ คือเราแบบของส่วนใหญ่ชอบได้มาจากโมชิโมชินะคะ แล้วก็แบบอันนี้แบบพวกแบบจดสรุปอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นจดตั้งแต่ป.6 เนาะคือใช้แบบ มาแบบนานๆแล้วแหละ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ได้มาจากโมชิโมชิเช่นกันนะคะนี่เนาะ คือแบบโมชิโมชิเยอะมากนะคะ ก็จะรูปแบบเอาไว้แบบจดอะไรแบบนี้นั่นแหละ ต่อมานะคะก็เป็นสมุดการบ้านของโรงเรียนนี่คือตั้งแต่ป.6 อะนะ แต่ว่าไม่เคยจดจดไปแค่ครั้งเดียวนะคะ ดู อันนี้ <laughs> ดูวันที่ โอ๊ยกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ เป็นวันที่ 30 เดือน 11 ปี 63 ก็คือจะครบปีแล้วก็จดไปแค่1ครั้งนะคะ <laughs> มาค่ะ แล้วเรามาดูอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น กระเป๋านั่นเองคือแบบใหญ่มากๆนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็ได้มาจากโมชิโมชิอีกแล้วนะคะ ก็ข้างในจะเป็นพวกแบบปากกาไฮไลท์ปากกาสีดินสออะไรพวกนี้นะคะ ก็มาจะมาดูกันเลย อันนี้นะคะก็แบบเยอะมากๆเนาะก็คือเอาปนกันไปก็เลยต้องแบบเอาซื้อกระเป๋าใหญ่ ๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพวกแบบปากกาแบบนี่นะคะ แบบปากกาไฮไลท์คือแบบมีเยอะมากๆอะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นปากกาเมจิกทั้งหมดคือแบบมีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็พวกปากกาเมจิกทั้งหลายนะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ แล้วก็พวกปากกาต่างๆนะคะ กระจุกกระจิกเต็มไปหมดนะคะ ก็ <coughs> รู้สึกเจ็บคอแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปที่กระเป๋าต่อไปกันเลยนะคะไปเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่กระเป๋าต่อไปกันเลยนะคะ กระเป๋าช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือช่องนี้ นี่ รู้สึกแบบเริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ พูดมากไปหน่อยแล้วก็มาค่ะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาจาก โมชิโมชิอีกแล้วนะคะ คือของส่วนใหญ่ได้มาจากโมชิโมชิพูดกี่รอบแล้ววะ <laughs> อ่ะ ก็จนแบบนี้คือแบบฟุ้งฟิ้งมากนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ กากเพชรอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ คืออันนี้เราซื้อมาตั้งแต่ป.6 แล้วเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ข้างในนะคะก็คือแบบ ก็แน่นเหมือนกัน ก็จะเป็นปากกาน้ำเงินนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดเหล็กแบบจิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีปากกาแดง แล้วก็เป็น ลิควิดแห้ง2อันนะคะ แบบนี้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ แล้วก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ปากกาเป็นรูปน้องหมาด้วยเนาะนี่ แล้วก็มีเป็นดินสอที่เก็บก็มีแรงสองแท่งนะคะแล้วก็มีเป็นแล้วก็หมดแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกระเป๋านี้ นี่นะคะก็ ต่อมานะคะก็จะเป็นถุงผ้าสีชมพูแบบนี้นะคะ คือแบบน่ารักมากเป็นรูปยูนิคอร์นนะคะ ก็จะเป็น กระเป๋าเก็บอุณหภูมินะคะ นี่แบบนี้ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะก็คือเอาไว้แบบว่า ห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราก็จะไม่ได้เอาไปทุกวันนะคะ จะเอาไปเพราะวันไหนที่แบบไม่อยากกินข้าวโรงเรียนนะคะ คือแบบน้องน่ารักมากๆเลยดูดิ โอเคค่ะ แล้วก็มาที่อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมุดของโรงเรียนนะคะ ก็คือเอาไว้จดที่โรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับ คลิปในวันนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกินน้ำมะนาวก่อนนะคะ เจ็บคอมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย